อ๋อพ้นอยู่แล้วถ้าตั้มนั่งกระตูดห้อย
สองสาม
สูงสูงแบบ
โอ้ตาย
ต้องเอากิ่งนี้ออก
เอายัง3 4
บนหัว
เห็นไหมทุกคนตั้งใจจะดูกู
ไททันเพื่อนไททัน
กูไปแล้วกูไม่กล้า
กูไม่มีถังไงเดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวกูตายไง
รอบนี้กูไปแน่กูไปจริงๆ
กูไม่มีถังไงกูเลยไม่กล้าไอ้เหี้ยถ้ากูมีถังกูกล้าไปแล้ว
เมื่อกี้กูปล่อยแล้วก็ไม่มีอะไร
โอ้ย กูบอกแล้วว่าอย่า เอามืออย่าเอามือมึงไม่เชื่อกูอีกแล้ว
กูกะว่ากูปล่อยแล้วกูล่วงแถวนี้
เดี๋ยวพี่ทำให้ดูไหมเนี่ย
กูหลังกูฟาด
ซ้อมก่อนไอ้เหี้ย
กูกลับกูเลยใช่ว่ากูกลับมาดีกว่า
ถ้าไปอย่างนี้ไม่น่าจะพ้นนะ ไม่น่าจะพ้นหรอก
คลิปนี้เอาลง YouTube ได้ไหม
แล้วเราไปถอยหลังอ่ะ
เออเอาเลย
เออไม่พ้น
ไม่พ้น
ยังไม่พ้นยังไม่พ้นกลับมา
กูลอง เห็นแล้วไม่น่าจะพ้น
กูบอกแล้วมันน่ากลัวไอ้เหี้ย
ทำไมมันไม่
กูหลุดไป กูหลุดไป3 รอบแล้ว
โอ้ย ตั้มเก็บแก้วไว้ก่อน
ตายตาย
สักบาท
เจอต้นไม้ตรงนี้
สรุปแล้วจะได้โดดไหมวันนี้
เดี๋ยวก่อนดิ
โดดยากนะ
จำใจไม่ได้เลยไม่เห็นไง
กูผ่านแล้วนะกูผ่านไปแล้ว
เอามือโขนแล้วก็โดดดีกว่านะ
เออฟอน
เดี๋ยวมันรูดแล้วเจ็บนะเว้ย
นี่เหี้ยมันทำปม
ไม่พ้นอ่ะ
โยนถังโยนถัง
ไม่พ้นนะเพื่อน
เหี้ยถ้าโหยอย่างงี้กูก็ไปได้
ไม่
กูกลัวโดนมึง
ถังเนี่ยอะไรโยนมาเลยโยนมาเลยโอ้โดนหัว
ถังโยนเก่ง
โยนอย่างงี้ยังไปได้ว่ะกูว่าเหี้ย
เห็นป่ะตรงนี้มันตื้นเก่ง
เออตรงนั้นเต้น
ทะลุไปขั้วโลกไหนแล้วนะ ตามขี้โกงอ่ะ
พี่น้องใจเย็นดิ
ลงน้ำด้วยเหรอ
รับนะ เปล่าลอง
มีอะไรอยู่ตัวเปล่า
ไม่มี
ไปเลย
เปล่าลงมันจะไม่ได้ลง
จะนั่งเฉยๆจะไอ้นี่อยู่
นั่งไม่พ้น
ไม่ได้ลงน้ำ
พี่กลัวนงตก อ่ะเดี๋ยวพี่โลให้นะ โอเค
อยู่แกว่งแรงๆอยู่
เหมือนเล่นสกูบ้าน้อง
ปล่อยเลยน้องปล่อยเลย ปล่อยแรงเลยพี่
เฮ้ยสนุกว่ะ